สวัสดีค่ะ อยู่กับทิพวารีราชินีพระจันทร์ค่ะ ดูดวงกับ Channel ตำหนักดวงระหว่างวันที่ 23 ถึง 29 สิงหาคมค่ะ พุทธศักราช 2563 ค่ะ คลิปนี้เป็นของชาวราศีกุมภ์ค่ะ ชาวราศีกุมภ์คือผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีกุมภ์หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึง 13 มีนาคมค่ะ เราจะเริ่มดูกันในเรื่องของการเงินและการงานของชาวกุมภ์กันก่อนนะคะว่าสัปดาห์นี้นะหน้าไพ่จะออกมาอย่างไรมีอะไรบ้างนะคะ ซึ่งไพ่ใบแรกนะคะก็ออกมาเป็น Hierophant นะคะ ใบที่2ก็คือ ราชาดาบนะคะแล้วก็ใบที่3ก็คือ4ถ้วยค่ะ8ถ้วยค่ะ The Star และจบลงด้วย1ไม้เท้าค่ะ ใบแรกนะเรามาที่ใบแรกกันก่อนใบแรกนี่มันคือตัวตนของคุณนะคะก็จึงเอาไว้ตรงกลางเนาะตัวตนของคุณที่จะขับเคลื่อนไปให้เกิดสิ่งต่างๆหรือกำลังจะเผชิญเรื่องราวต่างๆในรอบสัปดาห์นี้เพราะฉะนั้นเมื่อไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็น Hierophant หมายถึงว่าสัปดาห์นี้จะต้องสอนต้องถ่ายทอดต้องเป็นผู้นำพาความรู้นะถ่ายทอดไปสู่คนอื่นๆนะคะการอบรม การเป็นที่ปรึกษา การเป็นกูรูเป็นที่ปรึกษาให้กับคนอื่นๆนะคะทั้งที่จริงๆแล้วตัวเองก็มีภาระเยอะมีเรื่องวุ่นวายเยอะในเรื่องของการงานเนี่ยถ้าสัปดาห์นี้นะถ้าใครทำเกี่ยวกับเรื่องงานสอนงานวิชาการ นะคะหรือเป็นข้าราชการนะก็เป็นไปได้อย่างดีนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจทำมาค้าขายนะคะอาจจะไม่หวือหวานักนะไอ้คำว่าไม่หวือหวานักเนี่ยอ้นก็ว่าไม่ขาดทุนหรอกนะก็ทรงๆนะไปได้เรื่อยๆแต่ถ้าหากว่าจะให้เสริมดวงนะคะคุณจะต้อง มีการให้ฟรีไปก่อนเพราะว่าพลังงานของดาวพฤหัสเนี่ยนะคะมันจะมีเรื่องของการถ่ายทอดความรู้และคุณประโยชน์ไปด้วยการถ่ายทอดความรู้และคุณประโยชน์หมายถึง ไม่ว่าจะขายสินค้าหรือบริการอะไรก็ตามนะคะให้เอาความรู้ผนวกไปกับเรื่องนั้นๆด้วย ผนวกไปกับสินค้าและบริการของคุณน่ะมันจึงจะเสริมนะมันจึงจะส่งเสริมกันนะคะแล้วก็จึงจะผลักดันไปได้อย่างดีแต่ถ้าใครที่เป็นมนุษย์เงินเดือนก็ให้สอนให้ถ่ายทอดสิ่งที่เราเป็นสิ่งที่เราทำได้อะให้กับคนอื่นๆนะเจียดเวลาไปกับ เรื่องของการอำนวยประโยชน์สุขนะ อำนวยประโยชน์ลง ลงแรงนะให้คนอื่นนะคะลงแรงไปก็ต้องแชร์ปัญญาของเราไปด้วยวิธีการแก้ปัญหานะ ไพ่ Hierophant นี่มันเป็นไพ่หมอดูใบหนึ่งด้วยนะบางทีก็อาจจะต้องเป็นศิรานีนะหรือฟังเรื่องของชาวบ้านอย่างน้อยๆก็ต้องฟังแล้วก็แนะนำอย่างเป็นกลางอย่างมีสัมมาทิฏฐินะด้วยใจเป็นกลาง Hierophant คือความเป็นกลางนะคะ และสิ่งที่คุณจะต้องเผชิญสัปดาห์นี้นะคะก็คือนี่ราชาดาบนะคะก็คือเผด็จการนะความเผด็จการความเอาแต่ใจความดื้อดึงนะ ของผู้คนรอบข้างหรือของเจ้านายนะคะคิงเนี่ยนะคะก็คือผู้เป็นใหญ่นะเป็นใหญ่แล้วถือดาบอยู่ก็คือเผด็จการเราจะเห็นได้ว่าเวลาเขาถือดาบดาบเขาเอียงด้วยเห็นไหม คือเอียงไปในด้านที่อารมณ์รักชอบชังเขามีอยู่นั่นแหละ ดังนั้นถ้าหากว่าจะเกิด ถ้าไปเถียงถ้าไปงัดค้านกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อาจจะ เกิดแต่ความสูญเสียมันก็ไม่ดีสำหรับทุกๆคนนั่นแหละเพราะฉะนั้นวันนี้นะถ้าเกิดว่าคุณ มีตำแหน่งมีหน้าที่การงานพอประมาณแล้วอาจจะไปเจอคู่แข่งหรือคนที่ขัดขวางคุณน่ะคนที่ขัดขวางคุณคนที่ใช้อารมณ์นะคะมาบ่อนทำลายงานเรานะบ่อนทำลายเบียดเบียนงานเรานะไม่สบอารมณ์เท่าไหร่หรอกนะในช่วงนี้ถ้าหากว่าไม่ได้เป็นผู้บริหารล่ะถ้าเป็น มนุษย์เงินเดือนเป็นพนักงาน ระดับลูกน้องนะคะระดับล่างๆนะคะเราก็จะได้รับคำสั่งที่เผด็จการอะ <laughs> ที่ มัดมือชกให้ต้องทำนะไม่พอใจเราก็ไม่พอใจนะกับงานที่ได้กับบทบาทหน้าที่ที่ได้แต่อ้นว่าทำไปเถอะเพราะว่าอย่างน้อยๆมันก็ได้ฝึกฝนตัวเองอะค่อยๆวางแผนค่อยๆทำไปนะคะมีเรื่องใหม่ๆที่ดูเหมือนเราไม่ค่อยชอบใจนะจะต้องหยิบจับทำนะคะแล้วก็ ให้ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่คุณจะได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับงานบุญด้วย Hierophant ขึ้นใบที่1งานบุญเนี้ยหมายถึงข้างในงานของคุณเองก็อาจจะมีเรื่องของงานอาสาเรื่องของน้ำใจที่จะต้องช่วยเหลือแบ่งปันหรืองานบุญที่เกี่ยวกับเรื่องของวงสังคมอ่ะกฐินผ้าป่าอะไรก็ว่าไปนะคะแล้วก็ จะได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์นะคะพิธีกรรมจารีตประเพณีศักดิ์สิทธิ์นะคะ ตรวจสอบดูซิพอไพ่ Star มันขึ้นมาด้วยเนี่ย Hierophant กับ Star ขึ้นมาด้วยเนี่ย ติดบนติดคำสัญญาอะไรไว้ไหมนะคะที่เป็นตัวขัดขวางที่ทำให้การงานของเรายังไม่คืบหน้านะคะหรือบางทีไม่ได้ลั่นวาจาไม่ได้พูดออกไปหรอกว่าขอบนอันนั้นอันนี้นะคะบางทีไม่ได้พูดออกไปหรอกแต่เป็นความตั้งใจลึกๆอย่างเช่นจะนั่งสมาธิจะสวดมนต์แล้วมันล้มเหลวอ่ะมันเฟลมันทำไม่ได้สักทีลุกขึ้นมาหยิบจับทำเป็นธุระเป็นเรื่องเป็นราวไอ้เรื่องเนี้ยมันจะไปเสริมมันจะไปผลักดันในเรื่องของการงานให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะทั้ง เขาเรียกว่าในเรื่องของการทำงานด้วยคุณก็ต้องอุทิศแรงกายแรงใจเยอะด้วยนะคะสตาร์หมายถึงการทำด้วยความศรัทธาทำด้วยความรักนะทำด้วยความมุ่งมั่นความรักแล้วก็มองโลกในแง่ดีมองโลกตามที่มันเป็นจริงนะมีความเที่ยงธรรมยุติธรรมนะไม่บ่นไม่ว่าใครเยอะนักนะคะแล้วก็พักเรื่องการบ่นการว่าไปก่อนแล้วก็ เอาหัวใจมาทุ่มเทมาใส่กับเรื่องของการงานนะจะสำเร็จไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็สำเร็จแล้วสำเร็จนี้ไม่ได้สำเร็จธรรมดานะสำเร็จแบบที่ว่าขจัดอุปสรรคขวากหนามไปด้วยในตัวเลยนะคะ บางทีเนี่ย ข้อระวังนะข้อระวังพอเวลา8ถ้วยนะราชาดาบบวก8ถ้วยนะคะ แล้วก็4ถ้วยขึ้นนะด้านล่างเนี้ยนะคะบางทีเราอาจจะไม่เข้าใจแนวคิดของอีกฝ่ายไม่เข้าใจความคิดของลูกค้าไม่เข้าใจความคิดของแผนกอื่นๆหรือผู้ร่วมงานคนอื่นๆ ทำจิตใจให้สงบเอาความชอบความชังออกไปก่อนแล้วก็จะมองเห็นว่าเขาต้องการสื่อสารอะไรหรือผู้ร่วมงานเขาต้องการอะไรนะคะ อย่างที่บอกเมื่อกี้นี้ว่าการเงินเนี่ยมันได้ไม่ค่อยคุ้มเหนื่อยแต่ก็ไม่ถึงกับขาดทุนนะคะยังเรื่อยๆอยู่แต่ว่าควรปรับเปลี่ยนวิธีหรือกติกาในการทำงานบ้างเล็กน้อยนะบ้างเล็กน้อยเพื่อที่ว่าให้การทำงานมันสะดวกมันราบรื่นขึ้นก็ลองไปดูไปทบทวนว่าอะไรมันเป็นจุดอ่อนเป็นข้อด้อยนะเปิดใจให้มันแบบเป็นกลางนะคะแล้วก็ วางแผนดีๆนะอ้นว่าไม่เกินความสามารถคุณหรอกเพราะว่า The Star ขึ้นเนี่ยทำด้วยความรักอ่ะเดี๋ยวมันจะสำเร็จเองนะคะมีเรื่องใหม่ๆมีเรื่องท้าทายมาให้ทดลองทำแล้วคุณจะทำได้ด้วยทำได้ดีด้วยนะคะ ก็สำหรับคนที่เป็นผู้บริหารอ้นแนะเอาไว้อย่างหนึ่งว่าพอตัวเราเองเนี่ยก็ต้องมีทั้งพระเดชและพระคุณนะคะก็คือต้องวางกฎนะ Hierophant นี่มันหมายถึงกฎประเพณีจารีตอะไรแบบเนี้ยถ้าพูดไปถึงเรื่องงานก็คือกฎเกณฑ์และบทลงโทษอะวางให้ชัดวางเอาไว้ตั้งแต่เนิ่นๆวางเอาไว้ตั้งแต่เนิ่นๆจะได้ไม่ได้เป็นจะได้ไม่เป็นวัวหายล้อมคอกไปเนาะ มาสับไพ่อีกทีหนึ่งเพื่อที่จะมาดูเรื่องของ ความรักนะคะของชาวราศีกุม ใบแรกเป็น The Lover ค่ะ ใบที่2เป็นไพ่1ดาบ The Star ขึ้นอีกแล้ว 2เหรียญค่ะ 4เหรียญค่ะ และ 4ถ้วยนะคะ อันนี้เนี่ยมันก็จะมีจากเซตเดิมอะขึ้นมานะคะ คือเราอยู่ในพลังงานอันไหนเนี่ยไอ้เรื่องราวนั้นพลังงานนั้นมันก็ยังวนเวียนอยู่แหละแม้ว่าจะจับไพ่รอบที่2นะคะแต่ The Lover เนี่ยถ้าพูดถึงในเรื่องความรักเนี่ยมันคือความเสน่หาหลงไหลกันอย่างมาก แล้วคนที่มีครอบครัวแล้วมีลูกมีเต้าอะไรอยู่กันเป็น10ปี The Lover ไม่ค่อยขึ้นหรอกมันจะขึ้นกับอะไรขึ้นกับคนที่เป็นกิ๊กเป็นชู้รักกันนะ เป็นหรือรักกันใหม่ๆรักกันใหม่ๆ The Lover มันก็ขึ้นได้นะคะ แต่ความรักที่ดีความรักที่สงบสุข มันจะไม่ค่อยขึ้น The Lover และความรักที่ดีความรักที่สงบสุขมันจะไม่มี3คนนะเพราะว่าในภาพไพ่มันมีตั้ง3คนนะถึงแม้อีกคนหนึ่งจะเป็นเทวดานะอีก2เป็นมนุษย์นะ ก็ อย่างนี้ค่ะมัน The Lover เนี่ยมันเหมือนกับเรื่องแบบบุพเพสันนิวาสนะพระเจ้าจัดมานะพระเจ้าจัดอดัมกับอีฟมานะให้มาเจอกันนะคะสร้างขึ้นมาก็คือเป็นเรื่องของ สายสัญญากันแต่ปางก่อนบุพเพสันนิวาสด้วยลางๆทำทั้งกรรมดีและกรรมไม่ดีร่วมกันมาแล้วก็มาเจอกันอีกครั้งเนี่ยแบบนี้ The Lover นะคะ ก็ สำหรับคนที่ยังไม่มีคู่ระวังเจอรักซ้อนระวังว่าแฟนจะต้องไม่แฟนก็ตัวคุณเองนะมีแนวโน้มว่าน่าจะเป็นตัวคุณเองเนี่ยแหละที่จะต้องสับรางที่จะต้องแบบ หมุนไปบ้านนั้นทีบ้านนี้ทีนะคะหรือบางทีเนี่ยตัวคุณอาจจะสับรางระหว่าง การงาน กับความรักแบบนี้ก็ได้บางคนอาจจะสับรางในเรื่องของ บ้านเล็กบ้านใหญ่นะบางคนอาจจะสับรางระหว่างการงานกับความรักอันนี้ก็ขึ้นแล้วแต่เนาะว่า ในรอบสัปดาห์นี้จะเป็นยังไงของแต่ละคนนะคะแล้วก็ถ้าหากว่าคุณและแฟนกำลังคิดถึงเรื่องของงานอดิเรกที่จะทำร่วมกันทำได้อย่างดีนะคะได้เงินได้ทองมาดีเลยทีเดียวล่ะนะคะก็ เป็นไปได้อย่างดีเพียงแต่ว่าก็ต้องลงไปศึกษาเรื่องนั้นๆน่ะ ให้ครบถ้วนให้รอบด้านอีกนิดนึงลงมือทำได้เลยนะไม่ต้องรีรอไม่ต้องรู้จนโหไม่ต้องรู้อย่างมหัศจรรย์จน perfect ก่อนถึงจะทำรู้เท่าไหร่ทำเท่านั้นลงมือทำไปเลยแล้วค่อยๆพัฒนามันไปนะคะวันนี้เนี่ยความรู้บางอย่างยัง ยังต้องเติมยังต้องเพิ่มประสบการณ์บางอย่างนะคะประสบการณ์ความสามารถอะไรบางอย่างบางจุดมันยังเป็นจุดอ่อนยังไม่พอแล้วก็การเงินเนี่ยยังต้องใช้จ่ายอย่างระมัดระวังแต่อย่างไรก็ดีไม่ได้ขาดทุน ไม่ได้ขาดทุนนะคะอาจจะได้เล็กได้น้อยไปบ้างในสัปดาห์นี้ถ้าลงทุนคู่กับแฟนนะคะเริ่มได้เลย หมดลงแล้วนะถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบถูกใจอ้นฝากไว้ด้วยกดไลค์และ Subscribe ไว้ที่ Channel ตำหนักดวงและฝากติดตามที่เพจทิพวารีราชินีพระจันทร์ใครอยากเรียนดูดวงนะคะ เรียนรู้ความหมายของหน้าไพ่78ใบก็ทักหาอ้นได้นะคะรวมถึงใครอยากที่จะดูดวงตรวจสอบดวงชะตาส่วนตัวกับอ้น1ชั่วโมงเต็มๆแอดไลน์มาหาที่ ID Emmy Beauty นะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะโชคดีสวัสดีค่ะ